สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม
ทุกข์จะคลายกลายเป็นสุขพลันเกษตรกร เรานั้น จงมาหาเฮ
สนับสนุนโดยบริษัทแม็คเวิลด์ทัวร์จำกัด พีพีพลัสแมนชั่น
เข้ามาในช่วงที่ 2 ของรายการคลายทุกข์ประชาชนนะคะ ช่วงนี้เปิดสายหน้าไมค์แล้วก็มีสายคุณสุพัชรานะคะ จากชลบุรีมารอนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับคุณสุภัตราครับ
พัชรา
สุพัชราใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณสุพัชราใช่ไหมคะ ชื่อถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
ค่ะ ประเด็นไหนจ๊ะ
เชิญครับ
คือประเด็น แฟนได้เจอคดีข้อหารักทรัพย์นะคะทีนี้ศาลตัดสินแล้ว
ค่ะ
ครับ
ว่ารอลงอาญา2 ปี
ครับ
หลังจากนั้นทำไมถึงมีหมายศาลมาอีกค่ะ ว่าทางโจทก์คือทางศาลอาญาไม่พึงพอใจนะคะ
แล้วตอนนี้ศาล คืออย่างนี้ต้องรู้หลักอย่างนี้นะคุณสุพัชรานะ คดีอาญานี่เมื่อมีการฟ้องกันแล้วศาลตัดสินแล้ว
ค่ะ
ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พอใจก็สามารถอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ได้ นี่แสดงว่าอัยการเขาฟ้องสามีคุณข้อหารักทรัพย์ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาแล้ว
ลักทรัพย์
เห็นว่าไม่เกิน2 ปีก็รอลงอาญาไว้
ใช่ค่ะ
ทีนี้อัยการเขาอาจจะไม่พอใจเขาก็จะอุทธรณ์ เขาสามารถอุทธรณ์ได้ภาย1 เดือน พออุทธรณ์เสร็จ ก็ส่งเรื่องทั้งหมดไปศาลอุทธรณ์รอศาลอุทธรณ์วินิจฉัย ที่เขาเรียกไปเขามีหมายมาให้ไปฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์หรืออย่างไร
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องไปตามนั้นน่ะ
เขาบอกถ้าไม่ไป ตามหมายจะติดคุกสถานเดียว
ไม่ไปตามหมายเขาก็ออกหมายจับมา ต้องมาฟังศาลอุทธรณ์อาจจะพิพากษายืนก็ได้ เขาไม่พิพากษายืนไหมครับว่ารอลงอาญาก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้น่ะผมเรียนว่าถ้าเขาอุทธรณ์มาเราก็ต้องแก้อุทธรณ์ ว่าแก้อุทธรณ์ว่าศาลชั้นต้นตัดสินมาอย่างนี้ชอบแล้วที่โจทก์อุทธรณ์ว่าอย่างนี้ไม่สมควรขอให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
ค่ะ
แล้วก็อาจจะประกอบความดีความชอบเราไม่เคยทำความผิดความชั่วอะไรเรามี
ค่ะ
เมียมีลูกมีพ่อมีแม่ต้องดูแลขอศาลได้โปรดเมตตานี่ก็เขียนไปในคำว่าเขาเรียกว่าแก้อุทธรณ์
ค่ะ
ความจริงน่าจะปรึกษาก่อนตั้งแต่ศาลตัดสิน จำไว้นะท่านผู้ชมถ้ามีคดีอาญาเริ่มต้นปรึกษาก่อน
ค่ะ
สองถ้าไม่ปรึกษาตอนนี้ศาลตัดสินแล้วระหว่างที่จะอุทธรณ์เดือนหนึ่งเนี่ยมีปัญหาปรึกษาก่อนจะทำยังไงเราจะได้แนะนำให้ ตอนนี้มีอย่างเดียวก็คุณต้องไปให้สามีไปฟังถ้าสามีหนีก็ เขาออกหมายจับ
โดนหมายจับ ค่ะ
นะครับไปดีกว่านะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับโชคดีนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่นี่
ครับ
ชัก
โอ้
นี่ขนาดนี่ผัวติดผัวมีคดีเมียมาถาม
มาถาม
เมียเป็นห่วงเนี่ยโอ้รักเมียมากถ้าผัวไอ้หมอนี่เกิดเป็นเจ้าชู้มีกิ๊กมาหน้าเตะเลย
ค่ะ นะคะก็เป็นห่วงอยากช่วยนะคะ
<laughs> ครับ
ก็รักเนี่ย
อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้ารู้ตั้งแต่แรกเนี่ยเราสามารถที่จะ
ครับ เมียเป็นเดือดเป็นร้อนแทนนะครับ
เตรียม
คืออย่างนี้ถ้ารู้แต่แรกแล้ว
ครับ
ค่ะ
อาจจะ ไปเจรจาขอความเป็นธรรมจากอัยการท่านอัยการคะ
ครับ ครับ
อย่างนี้อย่างนี้อย่าอุทธรณ์ได้ไหม
ค่ะ
อืมเอา
ก็จบ
ไปเจรจาก่อนได้ใช่ไหมครับท่านครับอืม
ก็ ขอไปได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเขาอุทธรณ์มาเราก็ต้องคำอุทธรณ์มาอ่าน
ครับ ครับ
ศาลชั้นต้นรออาญาเพราะเหตุนี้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 
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะบอกว่าอัยการบอกไม่ควรจะรอเพราะเหตุนี้เหตุนี้นี้
ครับ
เราก็ไปแก้อุทธรณ์
ครับ
ว่าที่ศาลที่อัยการอุทธรณ์นี่เพราะอย่างนั้นอย่างนั้นนั่นขอกราบเรียนว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ครับ ครับ
ขอให้ศาล ตัดสินตามศาลชั้นต้น
ค่ะ
อืม
คือวิชากฎหมายคือหาเหตุและผลมาหักล้างกัน
ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้พอดูคดีลักทรัพย์คงจะเป็นคดีไม่มากทรัพย์
ถ้าลัก
ครับ
ไม่มาก
ทรัพย์อย่างนี้จริงๆถ้าชดใช้หมดเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
ได้ไหมคะหรือว่าจริงๆติดในเรื่องของอาญาแล้วแพ่งร่วมกันเลย
คดี ชัด คืออย่างนี้ถ้าสมมติเอาง่ายๆว่าถ้าเราขโมยของเข้ามาเสร็จเราไปใช้เงินให้เขา
ค่ะ
ก็เป็นเหตุหนึ่งให้ที่ศาลที่จะใช้ดุลพินิจ
ค่ะ
อืม
ในการที่จะรอลงอาญาเพราะว่าคดีอาญานะท่านผู้ชมจำไว้ถ้าจำคุกไม่เกิน3 ปี
ค่ะ
นะครับจำเลยไม่เคยทำผิดมาก่อนมีความดีต้องรับผิดชอบเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทำความดีต่างๆนี่
ครับ
เขียนไปก่อนศาลตัดสิน
ค่ะ
ขอให้ศาลรอลงอาญา
ค่ะ
ศาลก็ใช้ดุลพินิจได้ถ้าไม่เกิน3 ปีก็รอลงอาญาได้ แต่ทีนี้ว่าอัยการเขามีสิทธิ์อุทธรณ์
อืม
ค่ะเขาไม่พอใจได้อ่ะพูดง่าย
เรา ก็จะไปขออุทธรณ์จาก
ครับครับ
ๆค่ะ
ขอความกรุณาจากอัยการเขาแต่ถ้าเขาไม่ยืนยันก็แล้วแต่เขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับไอ้นี่ก็แล้วแต่
ก็ นะคะยังไงก็ทำตามที่อาจารย์แนะนำก่อนละกันอาจารย์คะกลับมาดูข่าวนิดนึงเพราะว่าเราก็คุยในเรื่องการรณรงค์ในเรื่องของยาเสพติดกันบ่อยมาก
ครับ
ครับ
นะคะเราเป็นศูนย์กลางที่ให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยส่งข่าวมาด้วยนะคะในเรื่องของร้องเรียนในเรื่องยาเสพติดพบทุจริตต่างๆที่ไหนแต่นี่ข่าวตลกชื่อดังเหมือนกันนะคะพี่ป๋องรู้จักไหม
อืมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ดาราตลกนี่บ่อยนะ
แม็กชวนชื่น เยอะนะ
ครับเยอะมากครับ
นั่นน่ะสิเขาบอกว่า ขายยาไอซ์นะคะตำรวจน่าจะล่อซื้อได้ที่คอนโดแถวรัชดานี่เอง
ขายยาไอซ์ ครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ
คนนี้ค่ะเห็นหน้าเรารู้จักไหม
อ๋อนี่แหละครับคนนี้แหละครับอืม
พี่แม็กชวนชื่นนะคะแต่ว่าออกจากตลกไปจากคณะไปหลายปีแล้วเหมือนกัน
ครับครับครับ ครับครับ
นะคะเขาบอกว่าเพิ่งทำมาไม่กี่ครั้งเองจริงก็เหมือนกับว่าเหมือนเพื่อนฝาก ก็เอามาเหมือนมาขายต่อไม่ได้
อืม เหมือนเ
คือพูด
นั่นแล้ว
อา
ง่ายๆ
เสพเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มาเสพเองว่างั้นเถอะ
ตัวเองเสพเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าพวกนี้ทำงานเหนื่อยพอเสพไปมันจะคลื่นอารมณ์ต่างๆใช่ไหม
ครับ
เขาเครียดนะ
พอเสพเสร็จมันอาจจะ
ค่ะอาจารย์
ก็มีคนขอซื้อก็ดีนี่จะได้เอามาขายต่อจะ
ค่ะ แบ่งกัน
ได้กินฟรี
ค่ะ
ได้กินฟรี
ครับผม
อาจจะมีกำไรอีก
นิดหน่อย
ครับ
แต่โทษนี่ถ้าหากโทษขายนี่โทษหนัก
ค่ะ
เพราะงั้นผมเรียนท่านอย่างนี้โอ้โทษติดคุก
หนักแค่ไหนคะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจำหน่ายนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คืออย่างนี้ท่านผู้ชมฮะโดยนโยบายของท่านนายกยิ่งลักษณ์นี่สืบต่อมาจากท่านทักษิณ
ค่ะ
สมัยท่านทักษิณนี่เอาปราบยาบ้าจริงๆแล้วก็ออกกฎหมายว่าผู้เสพคือผู้ป่วย
ครับ
ค่ะ
หมายความว่าถ้าหากว่าท่านไปเสพแล้วเนี่ยมาบำบัดซะ ก็ไม่มีคดีดำคดีแดงเช่นขณะนี้ผมท่านตรีมอบให้ผมไปเจรจากับทางพี่น้องอสมเนี่ยขอถือโอกาสกราบเรียนพี่น้องอสมทั่วประเทศเลยนะ
ค่ะ
คือเราไปเอาคนเสพคนติดอย่าไปด่าไปว่าเขาบางทีมันหลงผิด
ครับครับ
เอามาซะ มาบำบัดที่โรงพยาบาลก็รักษาฟรี
ครับ
คำว่าบำบัดไม่ใช่มานอนอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ ถ้าท่านอาการมาก
ค่ะ
ครับ
ต้องนอน อาจจะให้กินยาฉีดยาอะไรเนี่ยเสร็จแล้วก็ 3-4 วันก็กลับไปบ้าน
ครับ
แล้วต่อไปก็ อาทิตย์หนึ่งก็มาครั้งหนึ่งมาเอายา
ครับ
ค่ะ
ต่อไปถ้าหายดีก็ไปที่อนามัยไปเอายาจากอนามัย
ค่ะ
อืม
2 เดือน2 อาทิตย์ครั้งเดือนครั้งต่อไปมันก็จะหายไป
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมกราบเรียนท่านว่าไม่มีคดีดำคดีแดงติดตัว
อืม
นะครับเมื่อไม่มีคดีดำคดีแดงนี่ท่านจะสมัครผู้ใหญ่บ้านอบต.นายกสสทำงานราชการทำได้
ครับ ก็ประวัติดี
ค่ะ
ไม่มีคดี
ว่างั้นเถอะเป็นประวัติดีครับ
ประวัติแต่ถ้าตำรวจจับได้ส่งฟ้องศาลตอนนี้มีคดีแดงแล้ว
ค่ะ โดนจับแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
อ๋อ
จะสมัครผู้ใหญ่สมัครกำนันนายกสสสจอะไรรับราชการไม่ได้
ค่ะอาจารย์
นะครับแม้กระทั่งขอประทานโทษบริษัทก็อาจจะรับแต่พอเจอขายยาบ้าเขาก็ต้องระวังแหละ
อืมครับ ครับ
เอาแล้ว
นะครับเพราะงั้นตรงนี้เป็นช่วงนี้ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ว่า ถ้าลูกหลานเราติดก็พามาซะ มาบำบัดหายรักษาฟรีทุกอย่างฟรีหมดอันนี้เป็นนโยบายของท่านยิ่งลักษณ์และก็ในนโยบายของท่านนายแพทย์ประดิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ที่จะขอให้อสมพามา
ค่ะ
แล้ววันนั้นก่อนนี่ไม่ได้เอาภาพมาให้
ค่ะอาจารย์
ไปเขา
ที่บอกไป
ศาลจังหวัด
ครับ
นางรองนี่พาพวกเสพติดผู้ประพฤติเนี่ยไปบำบัดที่วัดป่า ธรรมารามในที่ตำบลหนองกงอำเภอนางรอง
ค่ะอาจารย์
ครับ
ผมก็ไปเยี่ยม
ครับ
ค่ะ
พามาบำบัดพระผมถามมียาไหมบอกไม่มี ไม่ให้ดื่มไม่ยาแต่ให้อบสมุนไพร
ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็เอาธรรมะ สอนธรรมะจนกระทั่งมาบวชเป็นพระเนี่
ผ่อนกล่อมเกลา ค่ะ
ยบวชเป็นเณรขอโทษ
ครับ
บวชเป็นเณรแล้วทุกคนก็รู้สำนึกเหมือนผมไปก็บอกผมถามเป็นยังไงบ้างตอนนี้แต่ก่อนนี่ก็ขโมยเงินพ่อเงินแม่
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้
ทำทุกอย่างเลย
พอถูกจับมาพ่อแม่ก็ต้องวิ่งมาทำให้พ่อแม่เดือดร้อน
ค่ะ
ครับ
เณรนี่ก็ทำท่าจะร้องไห้คิดถึงบุญคุณแม่สงสารแม่
ครับ
ค่ะ
ต่อไปนี้ก็จะไม่กลับไปอีกแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลก็มีงบประมาณสนับสนุนไปให้ทางวัดเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายค่าอาหารบ้าง
ครับ
ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีนะคะอาจารย์ที่ช่วยเหลือ
อ๋อ อ่าฮะ
อบ
แบบนี้ค่ะ
ผมยังดูว่าอบนะก็กราบเรียนท่านนะฮะอบสมุนไพรเนี่ยผมไปเจอที่ชลบุรีมา ที่โรงพยาบาลชลบุรีก็มีหลายแห่งอย่างนี้พวกรพสตพวกอนามัยตำบลเนี่ย
ครับ
จะมีอบ อย่างอาจารย์ป๋องนี่สมมติว่าตอนนี้เกิดเป็นคนดีเลิกกินเหล้า
ค่ะ
คนไหนกินเหล้าสูบบุหรี่นะไปอบสมุนไพรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ไอ้สมมติมันจะฟอกปอด
หายไหมคะ อ
ฮะฮะใช่ครั
แล้วก็
๋อค่ะ
บ
ขับสิ่งไอ้ต่างๆนี้ออก
สารพิษออกมาจาก
ครับครับ
สาร
ค่ะ
ครับ
พิษออก
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ เฮียอังเนี่ย แกสูบบุหรี่จัดกินเหล้าเก่ง อบวันอาทิตย์ละ2 วัน
ต้องไปอบบ่อยๆถ้าอย่างนั้น
สบายเลย
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไปอบสมุนไพรเนี่ยเลิกเหล้าได้เลิกบุหรี่ได้แต่ทั้งหมดอยู่ที่
ใจครับ
ใจใจใจ
อืมครับ
ใจสู้หรือเปล่า
มีคาถาหลวงพ่อคูณ
ค่ะ
ครับ
ท่านไปที่ท่านเลิกบุหรี่ท่านแต่ก่อนสูบมวนโตเนาะ
อ่าฮะใช่ครับ
ทางหมอก็ถามว่าหลวงพ่อทำเลิกบุหรี่ได้เนี่ยมียาคาถา
ยาดียังไง <laughs> คาถาดียังไง
มีคาถาไหม
ครับครับ
ค่ะ
ท่านบอกว่ามี ขอหมอก็จดขอจดได้ไหมผมจะได้ไปบอกเขาเอามึงจด
ครับครับ
ท่านบอกเวลามันอยากยาเงี้ยนยาเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ครับครับ
บอกว่ากูเลิกแล้ว
พออยากยาบอกว่ากูเลิกแล้ว
อยากอีกก็กูเลิกแล้ว
ครับ
พออยากกูเลิกแล้วไอ้ฮานี่เลิกเลย ภาษาหลวงพ่อคูณ ก็คืออยู่ที่ใจท่านบอกว่า
ครับ
ก็บอกเวลามันหิวมาอยากมาก็บอกกูเลิกแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าตัวเองอยากมา
บัด
มีความรู้สึกอยากแล้ว
พอรู้สึกว่าแต่วันนี้อาจารย์ป๋องจะเลิกแล้ว
ครับ อ่าครับ
เคยสูบมานี่บอกพอมันอยากมาบอกกูเลิกแล้ว
บอกเลย
ครับ
อยากกูเลิกแล้วกูเลิกแล้วอย่างนี้ก็เลิก
หมายถึงว่าบอกตัวเอง
พูดบ่อย
บอกตัวเองก็อยู่ที่ใจ
นะครับอ่าครับ ครับ
ๆค่ะ
คู่เขยผมเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการไฟฟ้าอยู่ส่วนภูมิภาคนี่อยู่ที่โคราช นั่นเมียผมบอกว่าเปียก ไม่เห็นแก่เมียก็เห็นแก่ลูกเธอเพราะสูบบุหรี่ไปลูกมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ ครับ
อ่า
แกก็ใจเด็ดโยนทิ้งเลย
ผล
อืม
จริง
เลิกเลย
ทันทีเลยเหรอคะ
เลิกเลยไม่เป็นไรเลย
ค่ะ
มีอีกคนหนึ่งก็บอกขับรถมาดีๆเขาก็นึกวันนี้วันแม่แล้วเนี่ยจะเลิก
อือฮึ
บุหรี่เพื่อแม่
ค่ะ
ครับ
เลิกได้ไหม
ทั้ง บุหรี่ทั้งอะไรต่างๆโยนทิ้งหมด
แล้วก็เลิกเลย
เลิกได้
เลิกเลยค่ะ
ครับผม
นะเพราะงั้นมันอยู่ที่ใจนะครับ
ครับ
ใจเราเนี่ยเป็นสำคัญที่สุดนะครับเพราะงั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่งามเรารู้แล้วก็เลิกซะ
ค่ะ
อย่างยาเสพติดก็อดได้ทนได้ ผมอยากเรียนท่านว่าไม่เกิน7 วัน วันสองวันแรกอึดอัดอึดอัดอึดอัดแต่พอ
ช่วงลงแดง
ต่อ
อ่า
มันไม่ลงแดงหรอก
ลงไหมคะ
ไม่
อืม
ต้องถามคนสูบ <laughs> ค่ะ
อึดอัดหน่อยแล้วก็ค่อยๆคลายไป
ค่ะ
ถ้ามันอยากเงียนยาอย่างหลวงพ่อคูณว่าเนี่ยออกวิ่งออกกำลัง
เลย
ครับ
วิ่งออกกำลัง
ให้เหนื่อย
ให้เหงื่อออก
ค่ะ
นะครับ พออยากมาก็อาบน้ำกินของหวาน
อืม
นึกถึงว่าเรา ไปเสพยาบ้าเนี่ยเม็ดเท่าไหร่เนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้หลายหลายร้อยมั้งครับ
น่าจะหลายร้อยอยู่นะคะ
โอ้
ครับ
แล้วก็เราต้องมีคด
อันนี้ยาไอซ์ 2 กรัมเนี่ย5,000 กว่าบาทแล้ว
ใช่ครับ
ีติดคุกอีก
ค่ะ
เสื่อมเสียชื่อเสียงแก่พ่อแม่ต้องสงสารพ่อแม่
ค่ะ
พ่อแม่บางคนอยู่บ้านนอกพอลูกถูกจับไปโอ้ยวิ่งตามมา
ครับ
ไม่มีเงินก็หากู้ยืมก็มาแล้วจะขอประกันตัวผมกราบเรียนท่านว่า
ใช่ครับครับ
อยู่ในชีวิตทนายความมาเนี่ยแล้วมาเป็นสสมาอยู่นี่โอ้น่าสงสาร
ค่ะ
พ่อแม่ยากจนเป็นหนี้เป็นสินเพราะ
ค่ะ
ลูกนี่เยอะ
ครับ
นะเพราะช่วยลูกกับพูดง่ายๆนะคะ
นะครับ ครับ
ใช่ใช่
อาจารย์ ต้องดิ้นรนและที่สำคัญอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะเสียอนาคตทันทีใครที่โดนจับแล้วมีคดีไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะนั่นคือผลลัพธ์ที่จะตามมาสำหรับ
นะฮะ
ครับ
เบรกนี้เราพักกันสักครู่นะคะเบรกหน้ายังมีหนึ่งช่วงที่เปิดสายหน้าใหม่ค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม